หรับซีรีส์ศรีอโยธยานะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่านักแสดงเนี่ยก็มากมายเลย วันนี้ค่ะเรามาอัปเดตกันนะคะกับคุณอนันดานั่นเองล่าสุดเห็นเขาบอกว่าฝึกคลานเพื่องานนี้เลยละค่ะ นอกจากเข้าคลาส acting เคาะสนิมกับหม่อมน้อยแล้วนะคะ อีกการบ้านหลักที่อนันดาเอเวอริงแฮมต้องทำงานอย่างหนักกับการมาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ศรีอโยธยา นั่นก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา และการปรับบุคลิก ทั้งท่านั่ง ท่าหมอบ ท่าคลาน เพื่อให้สมกับการรับบทเป็นพระพิมานสถานมงคลข้าแผ่นดินผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ค่ะ
ประทับอยู่ที่ใดพระเจ้าเป็นเพียงข้าแผ่นดินอันต่ำต้อย มิบังควรที่จะทำตัวใกล้ชิด ตัวละครของพี่มาเนี่ยก็คือเป็นลูกครึ่งอยุธยาตอนช่วงเวลานั้นเป็นเมืองท่าที่ค่อนข้าง international มาก พอผมไปอ่านพวกหนังสือประวัติศาสตร์เขาก็เทียบเท่าไม่ต่างจาก ปารีสหรือว่าลอนดอนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมอ่านภาษาไทยไม่ออกใช่ไหมครับผมก็ต้องไปหาพวกหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามพวกหนังสือร้านหนังสือไม่ค่อยมีอะไรที่มันพูดถึง ประวัติศาสตร์ของอยุธยาแบบ อย่างละเอียด สุดท้ายก็ต้องไปที่จุฬาครับ แล้วก็ไปพิมพ์ออกมาแล้วมันเป็นเหมือน manuscript ที่เขาบันทึกจากในวังเลย แล้วเขาแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ตอนแรก ๆที่ผมเล่นเขาก็บอกว่ามันต้องต่ำกว่านี้ตอนมันต้องพยายามเลียดพื้นให้มากที่สุด แล้วก็ขาต้อง ไม่ใช่แบบงอ อย่างอเท้าต้อง ให้มันเลียดกับพื้นมากที่สุด แล้วก็ค่อยๆเข้าไปอะไรเงี้ยกฎหลักของเราคือ เราต้องอยู่ต่ำกว่านาย มันคงไม่ได้แบบถึงขั้นว่าแบบต้องนั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า เราก็ต้องต่ำกว่าเขากันเองก็ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยกับสุทัศน์ก็จะถ้าอยู่กันสองคนก็สบายหน่อย แต่ต่อหน้าคนอื่นเราก็ จะหมอบ
ทุกคนเนี่ยก็ล้วนแต่ทุ่มเทและก็ตั้งใจกับการรังสรรค์ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาครับและนักแสดงคุณภาพคับแก้วอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณนกสินใจเป่งพาณิชย์ครับนักแสดงหญิงคุณภาพที่เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในการดำเนินชีวิตและการอยู่ในวงการมาตลอดกว่า 3 ทศวรรษนะครับ
เรียม รู้จักคุณสมชายซะ
เธอฝากผลงานและก็กวาดรางวัลด้านการแสดงมานับไม่ถ้วนแล้ว
คุณสมชายก็เป็นใหญ่เป็นโตใน ฝากอยู่เป็นเพื่อนเรียมสักครู่นะน้าขอตัวไปกราบท่านนายกกับท่านผู้หญิงซะหน่อย คราวนี้เธอคงเข้าใจแล้วสินะเรียม ว่าทำไมฉันถึงซื้อเธอขาดจากพ่อของเธอ ฉันไม่เคยนึกเลย ว่าตลอดระยะเวลาที่ลูกจากฉันไป
และนี่เป็นอีกครั้งที่เธอได้รับบทบาทอันยิ่งใหญ่ในการรับบทเป็นกรมหมื่นพิพิธมนตรีหรือสมเด็จพระพันวษาน้อยพระอัครมเหสีในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและทรงเป็นพระราชมารดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตครับ
บุษบา ข้าเป็นห่วงเจ้าคุณพิชัยพ่อเจ้าเหลือเกิน กรุงศรีร้างศึกพม่ามาเกือบ200 ปี มาคราวนี้ พ่อเจ้าคงจะต้องแบกภาระหนักทั้งกายใจ
หม่อมน้อยเผยว่าบทสมเด็จพระพันวษาน้อยได้มีการดัดแปลงจากจดหมายเหตุ และพงศาวดารประวัติศาสตร์ไปบ้าง เพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณและพระปรีชาญาณในพระองค์ ให้เข้มข้นและหนักแน่นขึ้นในแง่ของภาพยนตร์ค่ะ โดยที่ให้ทรงดำรงพระชนชีพอยู่จนสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตนั้น เพื่อแสดงให้เห็นประจักษ์ว่า เมื่อพระองค์ต้องทรงเผชิญกับศึกสงครามถึง2 ครั้งจนถึงเสียกรุงศรีอยุธยานั้น พระองค์ท่านทรงห่วงใยประเทศชาติ และราษฎรอย่างไรและทรงอุทิศพระองค์อย่างไร เพื่อประโยชน์สูงสุดของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน แม้ทรงเป็นขัตติยนารีก็ตามค่ะ ซึ่งคุณนกสินใจที่เหมาะสมทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิและเชื่อว่าด้วยฝีมือการแสดงที่เหนือชั้น เธอจะสามารถถ่ายทอดบทบาทของสมเด็จพระพันวษาน้อยออกมาได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ